โอ้โห แล้วภายในหรูหราระดับนี้นะฮะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นรถอะไรนะคุณผู้ชม กับ Isuzu นะครับ Mu-X 3.0 นะครับ คันนี้เป็นตัว Ultimate 4x4 นะ บอกได้เลยว่าสายลุยไม่ควรพลาดจริงๆ กับสีดำคันนี้ ป้ายแดง1.7 ล้านนะครับ แต่วันนี้เหลือเพียงแค่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจอยู่นะครับผมตามไปดูต่อในคลิปเต็มบอกได้เลยว่าสวยมากสภาพพร้อมใช้งาน ใครชอบใครสนใจตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้เช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะขออนุญาตพามาชมรถครอบครัว7ที่นั่งยอดฮิตที่สุดในตอนนี้คุณผู้ชมกับ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate คุณผู้ชม คันนี้ 4x4 นะฮะเพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆนะครับใครที่หาอยู่นะตัว 4x4 ท็อปสุดในรุ่น สีดำเดิมทั้งคัน คันนี้ไม่ควรพลาดคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าสภาพสวยจริงนะฮะเดี๋ยวจะหล่อจะเท่ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเป็นการอัปเดตสภาพหลังชงไปให้ด้วยคุณผู้ชมนะครับ หลุดจองมาสดๆเลยนะครับ ผมนำมาถ่ายเลยนะคันนี้ป้ายแดง1.7 ล้านนะครับบอกได้เลยว่าป้ายแดงเนี่ยราคาเอาเรื่องอยู่นะ เป็นรถที่เรียกได้ว่าคนหาเยอะมากๆที่สุดเลยในรถครอบครัวนะครับด้วยช่วงล่างด้วยออปชั่นที่เขามีนะบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับคันนี้นะฮะ ขายเพียง 999,000 ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคุณผู้ชมแล้วผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 บาทนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยใครที่มีครอบครัวใหญ่นะครับผมอยากจะใช้เดินทางการท่องเที่ยวนะฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และดูรูปร่างดีไซน์โฉมหน้านะครับก่อนจะเป็นโฉม All New นะฮะก็เป็นตัว Minor Change คันนี้เลยนะครับไฟ Full LED เขี้ยวกระจังด้านหน้าโครเมียมสวยๆคุณผู้ชมนะครับโลโก้จัดหนักจัดเต็มมีเรดาร์แจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยเรียบร้อย เซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหน้าก่อนการชน 4.4 ตำแหน่งไฟตัดหมอกมีครบนะครับตัวนี้เป็นสีดำเดิมโรงงานทั้งคันเดี๋ยวก่อนส่งมอบผมจะสปาขัดสีให้ใหม่ด้วยนะครับนี่สันเหลี่ยมตัวรถคมๆแบบนี้รอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันนะครับนี่ รอยต่อแน่นๆแบบนี้คุณผู้ชม ซุ้มนะครับผมซุ้มล้อนะฮะโอ้โห แน่นๆแบบนี้นะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ นี่โช้คอัพเดิมนะครับผมน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับตัวนี้กระจกติดฟิล์มให้เรียบร้อยปัดน้ำฝนหน่วงเวลาออโต้แล้วคันนี้ตรวจสภาพรถจากบริษัทกูอินสเปคชั่นให้แล้วด้วยว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน กระจกหูช้างใหญ่ๆเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ให้ด้านข้างบันไดเหยียบขึ้นสีดำด้านนะครับ แหลกยึดหลังคานะครับเดิมๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูนะฮะ นี่ นะครับเดี๋ยวพวกเนี่ยหลังคาพวกเนี้ยผมให้ดูตัวสันเหลี่ยมนะครับอาจจะมีคราบสิ่งสกปรกนะไม่ต้องไปใส่ใจคุณผู้ชมผมให้ดูรอยบุบรอยลักยิ้มว่ามันไม่มีนะฮะแหลกหลังคาใหม่ๆแบบนี้นะครับผมยึดได้ง่ายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะกระจกหูช้างเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้มี blind spot monitor มาให้ด้วยแจ้งเตือนมุมอับสายตาเหมาะสำหรับรถราคาเกือบล้านนะคันนี้ ตีไปง่าย1ล้านถ้วนเลยแล้วกันนะครับและดูผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถโอ้โหคมสวยจัดคุณผู้ชมนะครับเส้นสายนี่ต้องบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับแล้วแม็กขอบ20 two-tone รอยปัดเงานะครับยางขนาด 265/50 นะครับ R20 นะแล้วยางนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมดิสเบรก ABS ทั้งหมด4ล้อแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ ต้องบอกเลยว่าระบบเบรกระบบอะไรเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคันนี้นะครับมีควบคุมการทรงตัวของตัวรถการลื่นการถลายให้พร้อมนะครับเส้นสายโครเมียมคมๆและดูด้านในนะฮะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับเบาะหนังปักคูแม็กนี่ เบาะเย็นคุณผู้ชมนะครับแล้วปีกเบาะไม่มีล้มเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม8ทิศทาง ให้ดูซอกน็อตนะครับซอกน็อตเสา A ไม่เคยถอดไม่เคยขันสภาพตัวรถใหม่มากคุณผู้ชมนะครับ ไม่น่าหลุดจองเลยผมบอกเลยนะฮะคันนี้เสียดายมากนะครับลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะเลยหลุดจองมาและดูน็อตเนิร์ดนะครับเดิมทุกตัวคุณผู้ชมนะครับเบ้าอะไรพวกนี้ใหม่หมดนะฮะใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยเนี่ย คุณดูโครงสร้างนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะฮะสิ่งแรกที่เราจะดูนะเวลาซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนะครับเราดูสปอตเราดูเม็ดอาร์คนะฮะโครงสร้างตัวรถว่าไม่มีตรงไหนเสียหายชำรุดนะคุณผู้ชมเนี่ยตามที่ผมพูดไหมนะครับ ขับรถมาหาผมพาให้ผมพาดูได้เลยพาชี้ทุกจุดเลยคันนี้เดิมทั้งคันทุกคันทุกอย่างน็อตเนิร์ดไม่มีขยับคุณผู้ชมแล้วแผงประตูดีไซน์ตกแต่งมาเป็นหนังนะครับเดินด้ายขาวแบบนี้มือเปิดโครเมียมโอ้โห หล่อๆเลยคุณผู้ชมนี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะขับเดิมๆนะครับรถที่ดีคือรถเดิมๆคุณผู้ชม คันนี้มาหล่ออยู่แล้วนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วด้านหลังเบาะกว้างมากๆนะครับ ด้านบนนี่ผนังนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไร สีเบจนะฮะช่องแอร์รูกลมนะครับไฟเฟยติดครบหมดคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ เบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้เรียบเลยตามสไตล์ของเจ้าอีซูซุเขานะครับ นี่มีเก๊ะเก็บแก้วเก็บลายให้พร้อมคุณผู้ชมนะฮะปลั๊กชาร์จ220นะครับผมนี่มีฝามาให้ครบนะฮะ เป็น USB ชาร์จนะฮะมีฝาปิดขอแขวนเกี่ยวยึดนะครับกระเป๋าจิงโจ้เบาะแถว2ปรับพับได้เรียบนะครับ อันนี้คือตัวเบาะนะ เบาะเดิมคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมกางให้ดูใหม่ นี่นะครับ เบาะเดิมเลยนะฮะเดิมโรงงานเลยติ๊กเกอร์พรมผ้าไม่มีขาดนะครับตัวนี้ใหม่มากนะฮะเบาะแถว3เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีที่วางแก้วพับได้เรียบเหมือนกันปรับง่ายคุณผู้ชมขึ้นง่ายเข้าออกสบายลำโพงรอบทิศทาง8ตำแหน่งนะฮะเครื่องเสียงดีแน่นอนนะครับโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องไปดูคุณผู้ชมผมมี warranty มีใบ certificate ออกให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับว่ารถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนคุณผู้ชมไว้ใจผมได้เลยนะครับสถาบันกลางนะครับในการตรวจรถเขามาตรวจให้เรียบร้อยไม่ต้องไปจ้างช่างข้างนอกคุณผู้ชมผมจัดการให้หมดนะฮะไว้วางใจได้เลยนะครับผมโครงสร้างตัวรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงไฟท้ายนะครับเป็นลาย guiding เส้น LED แบบนี้โคมไฟเดิมแท้ไม่แตกไม่ร้าวประตูฝาท้ายเป็นโช้คอัพไฟฟ้า นะครับ ไฟเบรก ด้านหลังครีบฉลาม shark fin ปัดน้ำฝนไล่ฝ้ามีครบคุณผู้ชมแล้วตัวนี้เป็น 4x4 มีโลโก้ 4WD นะครับโลโก้ MU-X โลโก้ Isuzu อยู่ครบนะฮะคันนี้ ฝาท้ายระบบโช้คอัพไฟฟ้ามีกันหนีบมาให้กล้องถอยมีมาให้ครบคุณผู้ชมนะครับนี่หล่อๆแบบนี้น็อตไม่มีขยับสักจุดนะฮะ โอ้โหเรานำเข้ามาได้ยังไงนะฮะสภาพสวยแบบนี้ ฝาท้ายไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับคันนี้ สวยจริงนะฮะใครชอบใครสนใจติดต่อหาผมได้เลยเบาะแถว2ปรับพับได้เรียบนะครับผมตัวนี้ นี่ ที่วางของกล่องจะอยู่ด้านใต้เรียบร้อยนะครับ เครื่องมือนะฮะอยู่ครบผู้ชม นะฮะ ใครที่ชื่นชอบอยู่นะครับผม MU-X หาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะฮะ ติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะฮะบอกได้เลยว่าสภาพแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผม outlet outlet ชาร์จมีให้ครบ ไฟหลังติดครบปกตินะครับ เนี่ยเป็นไงเบาะอันนี้คือข้อดีของ MU-X นะฮะคือเบาะปรับพับได้เรียบเลยนะครับเอาฟูกมานอนได้เลยฝาท้ายปิดที่รีโมทก็ได้หรือว่าจะปิดตรงฝาประตูตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะโอ้โห บอกได้เลยว่า สภาพแบบนี้หายากแล้วคุณผู้ชมนะครับแล้วดูด้านล่างนะฮะเซ็นเซอร์ให้มา 4.4 ตำแหน่งนะฮะฝั่งละ 2 จุดคุณผู้ชมแล้วดูด้านหลังนะครับนี่ เพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมไม่มีสนิมนะครับผมพ่นกันสนิมมาเรียบร้อยยางอะไหล่เดิมๆเลยนะครับมีไปให้ครบนะฮะไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับผมดูแลจัดการให้รถนี่พร้อมขับพร้อมขี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะครับ ตัวนี้ล้อเดิมๆนะ ปี20ขออภัยขอบ20คุณผู้ชมล้อนะเป็นขอบ20หมดแล้วดูตัวสันเหลี่ยมมุมตัวรถนะไม่มีรักยิ้มไม่มีรอยบุบนะครับ สวยจริงคุณผู้ชมนะฮะ ใครชอบใครสนใจอยู่นะครับ ติดต่อหาผมเซลล์หนวดคอโต้ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าราคานี้ดีสุดๆ 999,000 บาทนะครับ รถประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ 5-6 แสนแล้วคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผม บอกได้เลยเอาไปขายเอาไป เรียกว่าใช้ไปเนี่ยขายต่อไม่มีขาดทุนสำหรับอีซูซุนะเขาเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับ นี่โฉมนี้นะครับ สวยมากติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะฮะตัวนี้กระจกเดิมแท้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีมาให้ครบ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับ Coolmax แบบนี้นะครับ เป็นเบาะเย็นนะ นี่เทคโนโลยีจาก Isuzu นะครับ ครบครันคุณผู้ชมนะฮะ แอร์เปิดฝาท้ายนะครับผมแอร์หลังฝาโปร่งด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านใน โอ้โห เข้ามานี่นั่งสบายอย่างกับราชาคุณผู้ชม และดูกุญแจอย่างเท่นะฮะ เป็น Smart Entry Keyless ปุ่ม Push Start จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วคุณดูนะ ไฟ โอ้โห เป็นไง นี่อยากขับยานอวกาศนะสำหรับ Mu X คันนี้ คุณผู้ชมดูนะครับ สวยมาก อันนี้สมุนสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่างานดีจริงนะฮะ หน้าจอสัมผัส touch screen นะครับ เลือกภาษาได้ นะฮะ ตัวนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยนะฮะก็จะเป็นหน้าจอสี TFT นะครับมาตรวัดเรือนไมล์ด้านข้างก็จะเป็นแบบเรืองแสง เลขไมล์ 95,261 กิโลดูตรงนี้คุณผู้ชม นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ก็ครบเลยนะครับอยากจะขับยานอวกาศจริงๆนะครับ ครบจริงๆคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า สภาพตัวรถแบบนี้นะฮะในราคาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้ม แล้วพวงมาลัยเป็น multifunction มี paddle shift มาให้สำหรับตัวท็อปสุดนะครับเรดาร์แจ้งเตือนการออกนอกเลน ความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าเป็น Adaptive Cruise Control เรียบร้อย ปรับเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายได้หมดเลยคุณผู้ชมนะครับจอกลาง touch screen แยกเล่นซ้ายขวา 2 ฝั่งได้ดู Navigator ดูเข็มทิศฟังเพลงได้ทั้งหมดแยกปรับได้เลย นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อนะครับ แผนที่ Navigator นะครับ วิทยุบลูทูธ Android Auto USB MP3 เล่นได้หมด นะฮะแอร์เป็น Dual Zone กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยคุณผู้ชมนะครับ แยกปรับซ้ายขวาได้เลยนะฮะอยากจะให้ฝั่งซ้ายเย็นฝั่งขวาร้อนได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้มี USB ให้นะครับ USB AUX นะฮะ Outlet Charge ไฟบอกสถานะ Airbag นะฮะ กล้องเกิ้งเดี๋ยวผมติดไปให้คุณผู้ชมนะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังมาแบบนี้ โอ้โห ดีไซน์หล่อแล้วดูกล้องถอยคุณผู้ชม นี่เซ็นเซอร์หรือว่าเซ็นเซอร์กะระยะ หรือว่าเส้นบอกระยะเนี่ยจะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับทำให้การถอยจอดเข้าซองเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจัดการให้ดูนะฮะ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ดูนี่ ครับ เข้าง่ายนะเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเราอะไรเงี้ยเส้นบอกระยะก็จะหมุนตามพวงมาลัยเราเลยนะครับ นี่นะครับทัศนวิสัยในการมองเห็นสำหรับเจ้า Isuzu นี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าดีนะสูงนะครับสูงยาวเข่าดีเลยคุณผู้ชมเนี่ยเสา A ไม่มีปัญหาไม่บดไม่บังนะฮะนี่กว้างใหญ่นะครับแล้วเบรกมือเป็นไฟฟ้าเรียบร้อย นะฮะเรามาดูด้านล่างกันมีระบบอะไรบ้างนะครับการเลื่อนการถลายนะฮะควบคุมการทรงตัวของตัวรถเวลาลงทางลาดชัน นะครับ HAC ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนสามารถปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ A off นะฮะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold คุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับ 4x4 นะฮะ ปุ่มทางชันนะครับทางที่มีหินนะฮะนี่ปรับได้นะครับขับ 4 นะครับใช้ความเร็วต่ำขับ 4 ใช้ความเร็วปลายนะครับปรับได้หมดที่วางแก้วที่วางแขนพักศอกนะครับด้านในมีเก๊ะเก็บให้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่เสียบ DVD MP3 นะฮะอันนี้คือเดิมนะ เดิมๆมาเลยคุณผู้ชมเล่มดำอยู่ครบสมุดการใช้งานไม่ต้องพูดถึงคันนี้ประวัติศูนย์เช็คได้นะครับ ตรวจสอบได้หมดนะฮะคุณผู้ชม นี่กล้องอะไรต่างๆนะฮะกระจกมีไฟให้กระจกตัดแสงแบบแมนออโต้ขออภัยนะครับนี่ตัดแสงออโต้เลยและตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับผมกล้องที่เอาไว้แจ้งเตือนนะฮะเวลาออกนอกเลนหรือว่าจะเป็นตัวจับนะครับสัญญาณรถคันหน้านะอันนี้ก็จะเป็นกล้องนะฮะ ที่เก็บแว่นไฟเฟยติดครบคุณผู้ชม ผ่อน 13,000นะฮะพี่พีที่มีรายได้นะครับ 20,000 กว่าขึ้นไป 26,000 ขึ้นไปออกรถคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดทอโต้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับผมควบคุมการทรงตัวตัวรถดีมากนะฮะก็ระบบออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มไปแล้วคุณผู้ชมนะครับในราคานี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มรถปีใหม่ๆเนี่ยควรจะมีหมดแล้วคันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแทบไม่ต่างอะไรจากตัวใหม่เลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูตัว เครื่องยนต์นะครับเป็น 3.0 DDI นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วคุณผู้ชมเครื่องยนต์ดีเซลล้วนสายพงสายพานทำงานปกตินะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลยางรองแท่นเครื่องนิ่งๆแบบนี้สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับแผ่นซับเสียงนะฮะโฟมซับเสียงอยู่ครบ ของเหลวแรงต่างเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้ดูคานด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับเนี่ย น็อตไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไขเลยเนาะยึดฝาโปรงพวกนี้นะครับใหม่หมด นะฮะกระปุกเบรก ABS นะครับผมห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้ใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดออโต้แผ่นกันความร้อนแน่นๆยางรองนิ่มๆสติ๊กเกอร์ข้อมูลการรักษาอยู่ครบคุณผู้ชมนะครับอันนี้ของเดิมนะฮะ นี่สปอร์ตเมทอาร์นะครับครบๆเลย 999,000 คุณผู้ชมนะครับได้รถหรูระดับเทพแบบนี้ไปขับผมบอกได้เลยว่าแจ๋วจริงๆนะครับแผ่นเพจเดิมรีเวทสีดำนะครับเครื่องยนต์ไม่มีค่าน้ำมันของเหลวหยดเยิ้มแล้ว mark สีเดิมยังอยู่เลยใครสนใจนะครับกับ Mu-X คันนี้ติดต่อหาผม 064-843-6587 เซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ